ครับวันนี้ก็ วันที่14ผมมาทา4รอบแล้วนะ <laughs> ผมมาทาไว้4รอบครับ ลองเปิดกรีดดูครับว่าดีไหมครับ
ได้ยัง
ครับกรีดเลยครับ เป็นยังไงครับ เปลือกแข็งหรือนิ่มครับ
เปลือกนุ่ม
เป
นุ่ม
ลือกนุ่มนะครับเนาะ แล้วก็
นุ่ม
เกิดท่อน้ำยางที่ขยายออกมา ก็คือในจังหวะในช่วงที่ เปลือกนิ่มนะครับ ก็มีท่อน้ำยางขยายออกมา โอ้โห แบบนี้ ผ่านใช่ไหมครับพี่ แบบนี้ดีใช่ไหมครับ
ดีดีดี
ดีดีนะครับเนาะ
กำลังเริ่มดี
กำลังเริ่มดีครับ
ดีขึ้นแล้วล่ะ ดีขึ้นนิดนึงว่าดีมากๆก็ไม่ดี
ดีขึ้นนิด ครับนี่มันขยายออก
มันก็เลยเถิด
ครับแต่ก่อนตรงนี้ไม่ขยายนี่ขยายแล้ว
เออ
ครับ ก็คือพาราโคสซิลิก้านะครับเป็นแค่แร่ซิลิก้าไม่ใช่สารเร่งบำรุงฟื้นฟู